จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น เปี่ยม ทั่วโลกขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำขุ่น มาพึ่งใบบุญ เมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการเรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ หากท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญท่านยิ้ม เสมอ
สุดยอดครับ อย่าเพิ่งยิ้มครับ คุณวราพร อนันตะครับ ตัวแทนจากหมู่ที่ 3 บ้านป่ารันครับ แดนเซอร์ยังอยู่ต่อนะครับ มีทันนะฮะ
พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ ที่พร้อมให้เธอทดสอบ ข้างในห้องหัวใจพี่ ถ้าหากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิต ถ้าคนดีพิจารณา เมื่อไรจะรัก เมื่อไรจะรู้ หรือมีแฟนอยู่ ก็จงให้รีบบอกมา หรือถ้ายังโสด ได้โปรดจงเป็นเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ดี พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ ที่พร้อมให้เธอทดสอบ ข้างในห้องหัวใจพี่ ถ้าหากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิต ถ้าคนดีพิจารณา
สุดยอดครับ ตัวแทนจากหมู่ 3 ป่ารันนะครับ แดนเซอร์คงต้องลงนะครับ เพราะสองคนนะครับ ป่ารันหมดเลย <laughs> ครับ โปรดพิจารณาครับ คุณอินคำมูลนะครับ จบไปแล้ว
โอมจะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวย ให้มาหลงเสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ
ม จะเสกคาถาลงรักหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทยภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าพอรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมไม่รักใหม่สิ้นสดใสแสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอม จะเป่าคาถามหาลัย แฟนผมไม่รักใหม่สิ้นสดใสแสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
โอ้โหครับสุด
ครับขอบคุณครับ
จบแล้วสำหรับรอบ
ยอดครับคุณจารุพงศ์ยืนยันจากฟาลันครับคาถามหานิยมครับผมครับ
ค่ะน้องๆน้องๆเยาวชน
เตรียมตัวรอบเลยครับ
5คน ออกมาเข้าแถวนี้เลยลูกมา